เป็นบุญแผ่นดินไทยนี้ มีคุณสตรีเป็นสีแผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่นเทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี ทูลพระองค์ศรีราชวงศ์จักรี
นู่นแหนะหนองนอก นี่แหนะหนองใน ไม่ว่าจะเป็นนี่เสริมจมูก ดึงหน้าทำตาสองชั้นทำปากกระจับทำเสริมทรงอกลูกขนจักรแลลบรอยแผลบ้านเรือนมอซอฉี่จอก็ยอมไปโรงเรียน เห็นยายกับตาขี่ยำมาหาเข่ากุงตาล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 ุงไม่นุ่งกางเกงอะไรมันห้อยตรงเตงอยู่ในกางเกงของลุง
ตาตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
โอ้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 ยโอ้โอ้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 ย
โอ้ยอามเลย โอ้ยเป็นหยังคุณหมอมาห้องแห้งแท้โอ้ย เฮ้ยเป็นหยังล่ะ
ชีวิตมันเป็นอนิจจัง
ห่วย
มีเงินทองตั้งมากมายก็ไม่สามารถหลุดพ้นความตายได้
โอ้ยมาสร้างว่า อือฮะ
หนึ่ง
โอ้
สอง
โอ้
คุณหมอเอามีดมาหยังค่ะ
เอาก็มาผ่าตัดหน้าอกให้คุณไง อ้าปากขึ้น
เห็นสาลีนั่งเศร้าลูกแม่ม่อมองย้อนหมายปองคนลักเวชยันมาสอน
เมื่อดวงเดือนเยือนฟ้า เหมือนเห็นหน้า เอวกลม สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของฉันจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีวันลืม ขอโทษเถอะครับ โอ้สำหรับผมบ่มีผิดมีภัยอย่างเลยครับ
หวัดดีไหม
ครับผมขอโทษหลายๆครับ
โอ้สบายแน่ตื่น
ครับ เวียเชียน
ในเมื่อไอ้สีพนนมันกล้าหักหามน้ำใจพอถึงขนาดนี้มันกับพอต้องอยู่ร่วมโลกกันมาได้ลูก
ถูกต้องเสด็จพ่อ มึงมาลายแกแกบ่ฮะ
หุบปากของแกนะนี่เว้ย ถูกระเบิดเกียมกะลาหัว ไฟฝันถึงองค์หญิงและจราพรซึ่งเป็นคู่มันคู่หมายของเรา พวกแกนี่มันเลวสิ้นดีนี่วะฮะ
ไอ้เวเชียน มึงละวันนี้ต้องเห็นดีกันวะเฮ้ย
เออบ่มึงกับกูเลยต้องแลกไปข้างนึงเลยวะ
ดีแล้ววะเฮ้ย
เอาดีๆคุณเลิศ
นี่เนี่ย
จัดการมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กติกาพี่กติกาห่วยมันโกงเฮานี่วะเฮ้ย
มันโกงเฮา
เป็นผู้ชนะ
วันวิวาห์ที่พี่รอคอยจะบ่มีวันได้จัดขึ้นแน่นอน
<laughs> นี่รัชดาพร ถ้าพี่เวทประสงค์สิ่งใดแล้วก็ ต้องได้ทุกอย่างนะจ๊ะคนสวย งามล้ำเหลือคำจางปากคออยู่ข้างตาหูและดูเหมาะสม อกตึงตึงพายยั่วให้ชายไม้ชม หัวตุ่มตึงตึงเหมือนมีไกลคลึงให้สองเต้ากลมจำไว้สะเทือนสถานตั้งกายใจหายทุกลาทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าชม